รู้ยัง Jaecoo 5 EV รถอเนกประสงค์ B-SUV ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เตรียมเปิดตัวแล้วสิงหาถึงกันยายนนี้
เตรียม
คาดค่าตัวเบาระดับต่ำกว่า เจ็ดแสน แน่นอน Jaecoo 5 EV มาพร้อมแรงม้าสูงสุด
เจ มา
สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
สอง
นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำได้ในเวลาเพียง เจ็ดจุดเจ็ด วินาที มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่
ที
หกสิบจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวรถมาเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้า
ตัว
ให้ระยะทางวิ่งต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ไว้ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร วิ่งได้จริงสัก สามร้อยห้าสิบ กม ก็หรูแล้วเส้นสายไฟหน้า
เส้น
ไฟ ดี อาร์ แอล ไฟท้าย ไฟเลี้ยวรวมถึงไฟเบรกดวงที่สามมาเป็นแบบเส้นตรงๆดูเรียบหรู
ลุ ดู
เซ็นเซอร์ให้มาหน้าสี่หลังสี่รวมแปดจุด ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามือจับเปิดประตูให้มาแบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆขนาดล้อ
มือ ขนาด
สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปดท้ายไฟฟ้าปรับระดับสูงต่ำได้แบบละเอียดสุดๆ
ฝา ปรับ
ตั้งแต่เมตรสามสิบถึงเมตรแปดสิบบังลมหลังได้ไล่ฝ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนแบบซ่อนอยู่ใต้สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามภายในห้องโดยสารดูผู้ดีผู้ดีโทนสีอ่อนครีมขาวด้วยขลิบขอบสีฟ้า
กระจก ได้ อยู่ พร้อม ภาย เน้น ตัด
ตัววัสดุหุ้มเบาะเนื้อสัมผัสดีดีได้จอกลางแบบทัชสกรีนขนาด
ได้
สิบสามจุดสอง นิ้วมาตรวัดฝั่งคนขับขนาด
มา
แปด นิ้วอ่านค่าง่าย แยกปุ่มเปิดปิดไฟหน้าออกมาจากจอกลาง ที่เท้าแขนตอนกลางมีที่วางแก้วดีไซน์เก๋
แอบ
เท่ด้วยไฟ ambient light รอบคัน เสริมด้วย wireless charger พร้อมช่องระบายความร้อนพวงมาลัยทรงบางเฉียบดีไซน์เรียบหรูมี
พวง มี
panoramic glass roof พร้อมม่านไฟฟ้าโดยสารตอนหน้าได้
ห้อง
ยู เอส บี Type C Type A มาอย่างละหนึ่งจุด ใต้คอนโซลหน้ากระจกบังลมหน้า
กระจก
เสริมด้วยช่อง
เสริม
ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งจุดรองรับการใช้งานกล้องจราจรรถมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน
จุด ตัว
มีแอร์ตอนหลังพร้อมช่อง
พร้อม
ยู เอส บี Type A ตัวรถสามารถชาร์จ
ตัว
ดี ซี เอ ซี ได้พร้อมไฟแสดงสถานะตัวกุญแจรีโมทพร้อมรีโมทสตาร์ทระยะไกล
พร้อม ตัว มา จัด
เต็มมาขนาดนี้เปิดกี่รุ่นยังไม่รู้รอดูสิงหากันยายนนี้ข้อมูลดีๆยังมีอีกเพียบอย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาด
รอ ข้อ อย่า